ของใหม่ของใหม่ Lancome blanc expert cushion compact high Coverage ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้มา ลองของใหม่ สำหรับฝนนะ ฝนเพิ่งเคยลอง cushion ของ Lancome ก็ซื้อมาค่ะ พร้อมตลับเลย ก็คือมันเป็น Lancome cushion blanc expert cushion compact high Coverage ก็คือเป็น ปกปิด เนียบเรียบเนียนขึ้นอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะ ก็สนนราคาที่ถ้าเป็น cushion ของฝั่งแบบเอเชียหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ ได้ได้ได้เขาเรียกอะไรนะ refill มาอีกหนึ่งชิ้นเนาะ แต่อันเนี้ย ไม่รู้ว่ามันแพงหรืออะไรก็ <laughs> สนนราคาที่พันเจ็ดร้อยสิบบาท ได้ cushion มาหนึ่งตัว แล้วก็ ตลับพร้อมพัฟ แต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าปกปิดดีขึ้น แต่ยังให้การ เอ่อเบาหน้าก็คือไม่หนักหน้าอยู่ แต่ว่าตัวนี้ที่ชอบมากๆเลย ได้ลองใช้มาหนึ่งอาทิตย์ ฝนแบบขึ้นเขาลงห้วยไม่ใช่ ฝนแบบขึ้นวินมอเตอร์ไซค์บ้าง โดนลมโดนแดด คือแบบทั้งวันใช้ชีวิตตั้งแต่แบบเช้าแต่งหน้าเช้าแล้วก็ออกกลับบ้านมาตอนคืน ก็คือยังอยู่ อันนี้คือฝนตกไปไว้นิดนึงละ คือเมื่อกี้ ถ่ายคลิปแล้วเกิดความผิดพลาดก็เลย ตกไปแล้วแค่ตรงนี้ ก็ยังอยู่ชอบมากตรงที่ว่า รุ่นใหม่เขาเป็นตาข่ายเนี่ยค่ะ เป็นเน็ตตาข่ายแบบเนี้ยทำให้เนื้อผลิตภัณฑ์นะเขากักเก็บเนื้อได้ดี แล้วก็ปล่อยออกมาได้ดี เพราะว่าอย่างตัวอื่นๆที่ฝนใช้อ่ะ ลองมาประมาณสองยี่ห้อเองมั้ง <laughs> ก็ไม่เยอะ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วงแรกๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์จะขึ้นมาตบที่หน้าได้ดีมาก แต่ว่าหลังจากนั้นไปประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ หรือสองอาทิตย์นานกว่านั้น คือเราต้องแบบ ใช้พับ กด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 มันแบบอืมอย่างเงี้ย คือเนื้อผลิตภัณฑ์จะถึงจะออกมาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เอางี้เรามาลองเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาพูดเยอะทำไมเนี่ย นี่คือตบต่อจากที่ตบไปเมื่อกี้ จะลองตบแค่ครึ่งเดียวนะ จะให้เพื่อนๆเห็นว่าไอ้ครึ่งที่ตบกับครึ่งไม่ตบอ่ะ มันต่างกันไหม ถ้าถามเราว่า เขาบอกว่า ปกปิด High Coverage ถามว่าได้ไหม คือเราต้องทำความเข้าใจระหว่าง รองพื้นกับ cushion เพราะฉะนั้นเหมือนเราเข้าใจพื้นฐานของคำว่า cushion ปุ๊บ เขาก็จะ เราจะทราบเลยว่าประมาณไหนแค่ไหนถึงดีสำหรับ cushion อะไรอย่างเงี้ย คือฝนว่าแค่เนี้ยโอเคแล้วแหละ ก็ตบตบไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามัน มันบางมันเบาไปสำหรับหน้าเรา เราก็ตบเพิ่ม อันนี้ก็มีใต้ตา หลังจากเป็นประจำเดือนไม่ได้พักผ่อนและอะไรหลายอย่าง สิวก็มา ก็ ดีนะ ฝนว่าแบบ มันโอเคอะ ตบอีกข้างหนึ่งเลยแล้วกัน cushion จะใช้การตบนะคะ คือถ้าสมมติว่าใครลงรองพื้นไม่เก่งมาสายฝนอย่างเงี้ย คือใช้เวลาลองพื้นลงรองพื้นนานค่อนข้างจะแบบเสียเวลามากอะไรอย่างเงี้ย แนะนำ cushion เลยค่ะ ถ้าสำหรับคนที่หน้าแห้งมากๆ หรือแบบต้องการฉ่ำวาว glow ก็คืออย่างเงี้ย ปัดนู่นนี่นิดนี่หน่อยแล้วก็ออกไปได้เลย คือ คือ คือไม่ต้อง ไม่ต้องใช้แป้งตบเลยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าต้องการหน้าแน่นๆ โอเค คุณก็ ถ้าต้องการแน่นมาก แน่นมากจริงๆนะสำหรับฝน แป้งผสมรองพื้นตบเลย อยู่ทั้งวัน แต่ว่าถ้าถ้าต้องการแบบปกติธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ย แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ใช้แป้ง แป้ง แป้งผงอะแป้งฝุ่น เออ แป้งผง ผงอะไรกัน โอเค ก็ให้การปกปิดประมาณหนึ่ง แต่ฝนก็ถือว่าโอเคนะ แต่ช่วงนี้หน้าแบบ หน้าแย่ๆหน่อย เพราะว่าเพิ่งหายจากประจำเดือน ขอเก็บใต้ตา วันนี้ก็ไหนๆมาลองใช้เพื่อนๆดูก็แต่งหน้าให้เพื่อนๆดูเป็น everyday look ของฝนเลยละกัน เพราะว่า everyday look ของฝนนะน้อย น้อยมากแบบ ไม่ค่อยได้ทำอะไรอะ่ะ เหมือน เหมือนแบบ เราเป็นคนไม่แต่งหน้าหนักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าแค่นี้ก็คือแบบเหมือนเยอะสำหรับเรานิดนึง ก็ไม่เยอะหรอกก็มาตรฐานนั่นแหละ ต้องถคือถ้าบางคนจะบอกว่า everyday look บางคนก็คือขนตาแผงใหญ่มาก แต่ว่ากับเราคือเราไม่ค่อยแต่งหน้าหนักอะแต่งแบบเบาๆ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาของ Maybelline แล้วก็อันนี้ใช้ของ Tarte แต่จริงใช้ของอะไรมันอยู่ที่คนหรือเปล่า คือถ้าพูดเลยฝนไม่มีความสามารถเก่งถึงขนาดขนาดแบบบางคนคือใช้เครื่องสำอางอะไรก็ได้ ฉันแต่งก็สวยไม่ต้องติดทนอะไรเงี้ย ฉันก็แต่งได้หมดขอแค่แบบมีเครื่องสำอางให้ฉันใช้อะไรเงี้ย แต่คือแบบเราลูกช่างไม่เก่งอะ คือไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็แค่แค่มีความชอบแค่นั้นเองแค่ชอบเฉยๆอะไรเงี้ย บางทีความชอบมันก็ไม่พอ หรือเปล่า แต่ก็เราชอบเราก็ใช้ต่อไป อันนี้ฝนใช้แป้งของ Laura Mercier นะคะ รอให้หมดอยู่จะเปลี่ยนใช้ลองใช้ยี่ห้ออื่นบ้างคือแบบไม่ได้เปลี่ยนมานานละ เห็นเหนียงไม่ต้องตกใจน้ำหนักขึ้นมาเยอะมาก ถ้าใครดูคลิปแรกๆฝนจะแบบเออโอเคมันมันอ้วนขึ้นไหวเนี่ย อ้วนขึ้นจริงๆแบบ แต่ยอมรับสภาพตัวเองละ อันนี้ก็หน้าเรียบร้อยละ ได้แค่นี้ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าเป็น cushion แล้วก็ฝนไม่ได้ต้องการการปกปิดมากก็คือยังให้เห็นผิวๆอยู่อะไรเงี้ย เมื่อกี้พูดพูดถึงของนี่ เราจะบอกว่าเราเล่นของใหม่ใหม่ชิ้นหนึ่งก็คือไปเดินซื้อของที่ท็อปที่โรบินสัน มี Cos Look หรือ Cos Luck อะเราไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร Slim Brow Pencil สีอะไร Deep Brow ใช่ ก็อยู่ในช่วงที่ชีวิตไม่ค่อยว่างมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นฝนจะไม่ได้เก็บคิ้วเป็นแบบรูปทรงอะค่ะ ไม่สามารถทำคิ้วเองได้ต้องแบบให้พี่ๆที่ Benefit เป็นคน เหมือนเป็นผู้รับผิดชอบและดูแลไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคิ้วไม่เป็นทรงแน่ แต่จริงๆฝนไม่เขียนบางวันไม่เขียนคิ้วเลยนะ ด้วยความที่แบบไม่ได้ขี้เกียจหรืออะไร แต่ว่ามีเส้นคิ้วอยู่แล้วมั้ง ก็เลยแบบออกไปอย่างเงี้ยแหละ มันก็มีคิ้วพอประมาณ ด้วยความเร่งรีบของบางวันคือเวลาเดินไม่เคยจะรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ไม่เคยจะพอ นี่ขนาดฝนไม่ใช่คนแบบมีงานประจำหรืออะไรอย่างงี้นะ ยังแบบไม่พอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงคนมีงานประจำเลย อันนี้คือ เนี่ยแหละ ตาฝนไม่ทำอะไรกับตาเลย ปัดแก้ม แล้วก็ลงไฮไลท์ ปัดแก้มวันนี้ ลูกรักอีกหนึ่งคนนำเสนอ นาสตีเวนคาย อันนี้เป็น palette ที่ไม่แน่ใจว่าที่ไทยเอามาขายหรือเปล่านะคะ ก็ปิดกระจกเขาไว้หน่อยอะปิดกระจกไว้ นี่ นี่เป็น palette ของเขาก็จะเป็นสียอดฮิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้ว palette เนี้ยจบเลยนะสำหรับสาวกแบบ NARS คือคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรอีกแล้วอ่ะ คือมีครบแล้ว เราขอปัดแก้มสีแบบ สี สีอะไรก็ได้อ่ะ คือหน้าเราเบาอยู่แล้วไงคะ คือไม่มีอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ปัดปัดไปเถอะ แล้วปัดอันนี้เป็น Everyday Look ก็ออกไปให้แบบดูเลือดฝาด ส่วน bronzer ใช้ลากูน่าที่มีอยู่ใน palette เลย แล้วก็วนๆสักนิดนึงให้แบบหน้าดูสีแบบอุ่นๆหน่อย นี่เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะแบบ เอ๊ะทำไมกล้องแปลกๆแบบไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ <laughs> กล้องอยู่ที่ต่างจังหวัดครั้งที่แล้วกลับบ้านก็ไม่ได้เอามา ครั้งนี้ <laughs> ก็ลืมเอามาคืออยู่ในรถแล้วแบบติดรถไปอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ สันจมูกมานิดหน่อยไม่ต้องเด่นชัดมาก เรียบร้อย อันนี้คือ everyday look มากๆเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสีปากที่เราจะใช้ต่อไปว่าเป็นสีอะไร แต่ว่าขออันนี้ลืมไม่ได้เดี๋ยวนี้แบบค่อนข้างติดมาก Becca Shimmering Skin สี Opal เป็นเซตของ Sephora ยู เอส เสียดายจัง เข้าไทยไม่รู้จะมีเซตหรือเปล่า คือเดี๋ยวนี้เราใช้แบบ เมื่อก่อนใช้ bronzer กันในการสร้างมิติให้หน้ากันเนาะแบบใช้กันหนักมาก ใช้กันบางทีเหมือนแบบ โดนของหรืออะไรหน้าดำมาเป็นแถบอะไรเงี้ยแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้รู้สึกดีคนเริ่มใช้ไอเนี่ย ไฮไลท์มาเป็นแบบตัวทำให้หน้าแบบมีมิติวิ่งหมุนซ้ายหมุนขวา หน้าเกือบมันแต่ไม่มันอะสวยแบบดูแพง เราแอบใช้ ไฮไลท์ของ NARS palette เมื่อกี้นะคะแล้วก็ เราจะมาปัดทั่วหน้าให้แบบ ให้มันดูแบบมีอะไรอะไรอะไรเงี้ย เนี่ยแหละจริงๆเป็น everyday look ของเราแล้วก็ตามด้วยลิปสติก ช่วงนี้กำลังโปรดปรานกับ ลิปของ Too Faced เป็น Melted มันมาสักอย่างมากับเป็นเซตเซตเดี๋ยวจะมา มาลองเปิดเซตอันนั้นเล่นกับเพื่อนๆดูเพราะว่ามีคู่มันเป็นแบบดูโอมันเป็น blush แล้วก็มีอย่างเงี้ยสามชุด ฝนยังไม่เคยเปิดเล่นเลยเหมือนเปิดเอาสีลิปมาทาเล่น อันนี้ก็ทาลงไปเลยค่ะใช้คนเดียว สีเนี้ยป่วยนะ ถ้าทาไม่ดี เดี๋ยวนะ บีบสีให้ออกมาก่อน ไม่ยอมออกมาโอเคออกมาละ เนี่ยจะสังเกตว่าสีมันซีดกว่าสีปากปกติของฝนอีกแต่ว่า คือ อันเนี้ย สักพักถ้าสีแห้งไปสีก็จะติดปากอยู่แบบดื่มน้ำจากขวดหรืออะไรก็ยังคงอยู่แต่ว่าทา ต้องทาเยอะกว่านี้นิดนึงนะแล้วก็ ปกติเราจะรอให้มันแห้งแหละแล้วเราก็จะใช้ ทิ้ง ของอะไรก็ได้ทาปากข้างใน นี่คือ everyday look เห็นปะง่ายๆแล้วก็เปลี่ยนเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยส่วนผมนี่ยังไม่สระ <laughs> ขี้เกียจ ถ้าให้คะแนน ดูสิมันปิดอันนี้ก็ปิดเกือบหมดเลยนะคือฝนไม่ได้ตบลงไปสำหรับ cushion ที่บอกมาแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างชอบมากเป็นเพราะว่า เราอินกับเครื่องสำอางฝั่งอเมริกาหรือยุโรปหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าทางเอเชียมั้งเพราะว่า เราหาซื้อได้ง่ายกว่า เรา ไปต่างประเทศบ่อยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าอินกับเครื่องสำอางฝั่งนี้มากกว่าเราก็เลยให้คะแนนเขา เก้าเต็มสิบแล้วกันเรารู้สึกว่ามันดีอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราหักอะไรไปแต่ว่า หักเอาตรงที่ราคามันค่อนข้างสูงกว่า cushion ตัวอื่นเพราะว่าถ้าตัวอื่นเราจะได้ทั้ง cushion แล้วก็ได้ อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัวอะไรอะ diffuse เออ <laughs> ด้วยแล้วก็อันนี้ก็ ส่วนตัวเราใช้ลืมบอกสีเลย บี โอ ศูนย์ หนึ่ง ตอนแรกเราไปที่เคาน์เตอร์พี่เขาบอกว่าเอาสีที่ขาวที่สุดเลยค่ะน้อง เราลองที่แขน เป็นความเป็นเรื่องไม่ดีนะลองที่แขนอะแต่ว่าเรา ไม่อยากให้ลองที่หน้า เพราะเหมือนแบบเราแต่งหน้าไปแล้ว แล้วก็ลองอีกสีหนึ่งลองที่แขนเหมือนกัน จนมาสีนี้คือสีที่สามคือเหมือนเหมือนแบบ ระดับความเข้มคือระดับที่สาม ก็พี่เขาลองมาให้ เราก็รู้สึกว่าเอาสีที่เข้มที่สุดนั่นแหละ ก็ได้ประมาณนี้ งั้นวันนี้เราก็ไปดีกว่ามาทำ everyday look ให้ดูแล้วก็พร้อมเปิด ลองของใหม่ คุชชั่นตัวเน็ตตะข่าย ขอเรียกอย่างนี้ละกัน วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปนาน สวัสดีค่ะ